สวัสดีครับ มานอนนำ ตอนนี้จะสามโมงแล้วนะวินโดว์ วินโดว์ เงียบกริบ ปล่อยมันนอนไปก่อนครับ เฮ้ย สวัสดีครับยามแลงเหมือนเดิม ไก่บักจ้น ซื้อไก่มาปิ้งครับ ปิ้งไก่อีกแล้ว ตัวใหญ่เลย โอ้ตัวหนึ่งกับบ่เบิด เป๊กแล้วบ่มันนี่
เด็กแล้ว
บ่เอาอยู่บ่
เอาอยู่
<laughs> เฮ้ย
มันไปทางไหนเนาะ
บ่ เอาเอาซื้อมาให้ เปียกยามแลง ทางไหนล่ะ เล่นอีหยังนี่ เอออีหลาคือบ่นอนเออ อีหลาคือบ่นอนวะ เออ คือบ่นอน เบิ่งอะ ลากผ้าอยู่เบิดคืน นี่ ไอ้โถเฮ็ดหยังนี่โดดใส่มัน โดดใส่มัน โดดใส่มันเร็วๆโดดใส่มัน บ่ให้อีหลาคุเว้าผู้เดียวเนาะ อืม พู้นอาบแล้วบ่น้ำไปหม่นที่นอนจังซั่นน่ะ ฮะ อาบน้ำไป อืม หยอกผู้เดียวก็เป็น เย้เย้เย้ เดี๋ยวไปซื้อนี่ให้ปู่กันเด้อ ซื้อนี่ให้ปู่กันเด้อ แอะ แอะแอะแอะ บ่แม่นแนวกิน ยี่ ถือผ้าเลาะครับ ปิ้งไก่นำกันครับมื้อนี้ หลานก็บ่ทันนอนอยู่ครับ เริ่มนอนยากแล้ว เอานี่ผ้านี่เนาะ ผ้านี่ไปเออเออเลย
กูคิดว่าลูกตอนแรกกูคิดว่าลูกหมา
ลูกมาหาเลย
ไม่ลูกหมาหลานกูนี่หว่าเฮ้ย เอ็งลูก
เอ้า
งานกูบอกหามึง พ่อไปใส่
พ่อไปไสก็บ่รู้
นำผู้สาววะพ่อมึง กลัวไปเรื่อยอะมึง
ผู้ใดวะ ผู้ใดวะ ผู้ใดวะ
มา ยานกูบอก
กลัวกลัวเอออีจุจุ
เอ้าเมื่อกี้กูเห็นคนสะบัดผ้าห่มอยู่เมียมึงอะ
เมียเลย
เมียมึงไม่อยู่นี่หรอ
ไม่
กูสบาย สบายสิมึง
เจ้าหยานมึงเห็นบ่นี่
หืม
มันหยานมึงนี่
บุ้มแต่เด็กมันยากกูซื้อ
อืม อืมตัวใหญ่ไง
กูผอมมึงแล้วกูผอมมึงแล้ว
พร้อมเลย
น้ำหนัก เออ พิล่า อะไรชนะลูก
เฮ้ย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 
อยู่อยู่นี่
ไปไปไปซื้อของให้ปูก่อนเอาไป
อยู่อยู่นี่ไม่ได้ไปไหนเลยเหรอ
ใคร
อยู่นี่ไม่ได้ไปไหนเลย
ใคร
มึงอะ
ก็ไปไปมามา จะเอาเราไหมเอาเราขาวไหม
วายกูจะเมื่อมึงนี่ละ
จะซื้อมาให้พ่อเป๊กเป๊กไหม
ฮะ
เป๊กไหม
มึง
กลับไหนสกลน่ะ
จะประกล
เอาเอากุญแจไปยังบัด
ไปเอาสายยาง
บ่
ไปสารคามมากลับมาแวะนี่
เดี๋ยว เหรอเอามึงไปกินกระดาษนี่นะพี่ละ แอะแอะแอะอย่ามาเฟียอย่ามาเฟียจะไปซื้อของให้ปูละ ไปละ
มันกับว่ายกขาขึ้นแสดงว่ารับแล้ว
อ่ะเอาไปยากเอาอัน
มา
เอา
เรียบร้อย
นั่นทะทานออกมา แล้วพอจะคั่ว
แว่นตาผู้ใดนี่
เป็นตาไผบ่รู้
ไปซอสหอยมื้อนี้ น้ำตาห่อเนี่ยนะ
มันหยังมันจมมันจมมันจมอหย่างอยู่ผู้เดียว ยินลาจมอยู่ผู้เดียวครับ
ทะทานออกมาอัน
โอ้ทานไหม
เอามันนี่
อย่างง่วงยังไงจัง
เอาอันนี้คือข้างเอาว่าคั่วใส่
ใช่เลย อืมเอาออกมาเนี่ยออกสิบอก
เอาไปฟังผล
อืม
ดูไปฟังผล
นี่เหมาะ ฮะ จะไปยัง
คั่วใส่คั่วข้างในมันก็
ย่างครับบัดทีนี้เบิ่งทานรถ
เล่นลงเป็นพื้นกันไป
ไผ ตื่นขันบ่ได้อันนี้อีเฮ็ดอีหยัง ย่างงามๆ
ยิ้มเจ้าหนึ่งพยานวันอยู่
เอาคิดว่ากินข้าวเลี้ยงไหมบ่ได้พลาดอีหยัง
โอ้โหทีเดียว
ที่เด็ด ต้องต้องฟิตเด้ การกินนี่ต้องฟิต เด็ดเลยล่ะ ไป
เซฟครับเซฟ
ครับขามัน
เรียบร้อย
มันกับผู้หญิง
น้องชายมาแข่งตะกร้อเขาแชมป์ อะไรพัดอะไรอะไรสดปะอะไรสดปะมือน อะไรอะไรอะไรสดแบบว่าเอ่อเตะตะกร้อนะ แต่ว่าเล่นพื้นกัน
โอ้โห
ระหว่างรอปิ้งไก่ยิ้มยัง
ยิ้มทากินปิ้งไก่
อาบไปนำ
ยังบ่อาบ
บ่
ถ้าไปอาบอยู่เฮือน
ฝุ่นเห็นบ่ปูอาบน้ำท่าแป้ง
มื้อนี้จะนอนน้ำแฮม
นอนกันนอนเบิ่งหนังน้ำกันเฮา
นั่งบอลบ่
พุ่นครับ ปิ้งไก่อยู่พุ่น
มีเดี๋ยวเล่นโดบ่มื้อ
อีหยังโดดนั่นโด
เอ้ยบ่แม่นเอ่อลิเวอร์พูลกับแมนยูแม่นบ่
มี วู้จักห้อม
เห็นบ่
เออ
นะ
อืม
หนูท้ารุ่นคู่นี่ล่ะ
บู๊ย สิเบิ่งหนังเบิ่งหนังแล้วก็นอนมื้ออื่นสิซ้อมเช้า
หนูสิเบิ่งลิเวอร์พูลกับแมนยู
ซ้อมตะกร้อเอ้ย เพลงเพลงอยู่ เพลงบ่ได้เด้อติดลิขสิทธิ์เด้อมึง
โน
แม่นอยู่บ่
อืม
โนโนโนอยู่กับทีมเด้
บ่
ตอนโนอยู่โรงเรียน
มื้ออื่นมื้ออื่นเช้าใส่เกลือบ่ได้แล้วใส่เกลือบ่ได้
เบิ่งหยังก็บ่รู้
มื้ออื่นเขาสิไปซ้อมตะกร้อยามมื้อเช้าไปนำบ่
ไปนำ
ไปเดาะ ไปเดาะเอาพื้น
โนโนบ่เอาบอล
ตัวคำเลยตัวคำเบิ่งเบิ่งตัว
อืม หมูบิน
ขี้โพ
หมูบินเนาะ
บ่บ่เอาตะกร้อแต่สิเอาบอล
อืมเตะตะกร้อดีกว่า
อาจจะกันจากนาทีนี่ครับ หลายนาทีป่ะ
สิบนาทีสิบแล้วแต่เฮาสิลงแล้ว มันสิไปนอนน้ำอีหลีเบิดเดี๋ยวนี้
ไปนอนน้ำอีหลี
จะอัดสามเลยบ่เฮา
เพิ่นนอนเพิ่นนอนอีกที่นอนหนึ่ง
บ่
แม่น
มุ้งมันบ่ฮอดว่ะ
มึงบ่หอดกันเหยียกกระโหลด
บ่ หือ
โนนอนฟังผีคือเก่า
บ่มีแอร์เด้
บ่มี
หือ
แต่แต่มื้อตื่นเช้ามากันนี้ปลาหนูคือเก่า
เอาสิไปซ้อมตะกร้อเด้มื้อเช้าตื่นแต่ดึกเด้ตีห้าต้องลุก
เอาเอาจมน้ำเลย
ซ้อมแล้วก็ประมาณสี่โมงเช้าพู้นแหล้ว
สี่โมงเช้าก็คือแปดโมง
อืม
บ่
สิไปซ้อมตะกร้อมื้อเช้า ตื่นตื่นดึกได้บ่
ตื่นดึก
อืม
ปลุกหนูนำ
บ่ปลุก ทิ่มไว้
ทิมใบหนูหูเมื่อนจังสิขี่รถไป
อาจารย์ไม่ใช่
บ่หยัง สุกแล้วบ่เดี๋ยวนี้มั่วเลยจุอี้
เออใหม่เอาจะมาพึ่ง
บุ้
มาเบิ่ง
ย
ตัวทานออกมา ตัวตัวตัว
ไปเอาจาน
จุอี้มั่วเลยจุอี้
ผมแบบไอ้เนี่ย
ตัวใหญ่บ่
ครับ
จะเบิ่ง
เหี้ย
โอ้ยมันก็เป็นรีสอร์ทเลย
ปูแตกเหมือนเดิมดังเดิม
ชมผลงาน
มันเหลืองเลยมันเริ่มเลย
เริ่มแล้ว อีกสักครู่ก็ได้ ปิดพออบ สุกแล้ว
ที่ใหญ่กับเบิ่งเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
เอา สุกไปเลยวะ
ชุบไปแล้ว
ก็จะเมนูอะไร
สุกบ่สุกแล้วบ่เนี่ย
ชุบเบอร์กินรถ
เอา
ถูกแล้ว
มันกวางคีบดีๆมันที่ตก
เชฟบ้านกอกบ่ผิดพลาด
บ่ ทานยังเหลือได้เนี่ยจี้เข่าเนาะน้องหนาวเอาหัวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวชั่วบ่เนี่ยเอาหัวลงไปอีกก้อนลงไป พลิกพลิก
เอาหัวมันก็ได้เออ
เดือนหน้าวันนี้ผมว่าเดือนหน้า
เอาทั้งนั้นละด้วย
เออ
ฉีดวัคซีนไปตัวฉีดจะเข็ม
ฉีดแล้วเข็มหนึ่ง
ครับ
ไอ้ที่ไปฉีดอยู่ไปเที่ยว
ก็ฉีดแล้ว
ขึ้นเนื้อขึ้นเนื้อ
ไปน้ำ
เออต้องฉีดด้วย
โอ้บันก็
ไปน้ำ
ครับ
โลกศูนย์อีหลีเลย
สุดยอดสุดยอด
บ่ให้นกไปน้ำ
ให้ไปน้ำอยู่ครับ
ไอ้ยังได้เงินเดือนดีกว่ากว่ากว่าแบบ คนที่เฮ็ด
นวดทื่อบ่ายเดี๋ยวนี้
คนที่เฮ็ดออเดอร์เพราะว่า
ขี้เขียวอีหยังเดี๋ยวนี้
ยังไม่สับบ่
เพราะว่า
ไม่สับ
ไอ้ยังได้เงินเดือนหมื่นเอ็ดเออสองหมื่นเอ็ด
สีกินเลย
ถ้าเขาทำงานเขาได้เงินเดือน
เรากินไหมล่ะ
นวดนวดนวดขี้เขียวอีหยังเดี๋ยวนี้
หนึ่งหมื่น
มันจะฝอยอยู่
ฝอยอีหยัง สุกเรียบร้อย
โอ้ย ว้าว
ใส่ นี่ที่เด็ดได้นี่
ใส่มันสุกยังน่ะ
ใส่ ใส่ระเบิด
มัน
สับบ่อยสับเลยแล้ว
ฮะ ซับกระซับแล้วแต่
บูลูกไม่กิน
เจียวก็ตำเรียบร้อย
บ้า
คุณแม่ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยลุย
ลุย
มันกอกนี่
ลุย
ที่เขามา
รายการนี้
อ้วนมาสั่น
ปลาไว้นี่ก็นี่มันก็ดำไม่เนาะ
ข้าวแรง เอาใส่เนี่ย
รสชาติไม่ยากเลย
เดี๋ยวเอาหนึ่งก็ได้ตัว
กูใกล้สิรับกลางอากาศแล้วเลย
อ๋อ
เอ๊ะตีสี่ตีห้าตีห้า
ไงก็พัก
อืม
กินมั้งไงครับป่ะ ปลาเดียกปลาข้าวของได้อ่อยอดดิไม่อ่อยอดดิ
เลือกเอาเลยครับคุณ
แซ่บแล้วครับปลาข้าวของ
คุณอยาก
ขายทุกอย่าง บักโดบักโดก็ขาย
ร้าน ร้านร้านจ้าขายทุกอย่างร้านยาข้าขายทุกอย่าง
อิหยังแน่ละมัน
อืม ใส่
อยากกินแล้วเหรอ
ซุ้มอกซุ้มปีกซุ้มอันนี้มัน เยอะมืออ้อมแกงต้มก็ว่ากันไป พอดี
บ่ใหม่เสีย
เนี่ยมึงเนาะ
เอา ไฟมันแห้งมันก็บ่ได้สิได้กินง่ายบอกกันบ่แห้ง
ไฟปิ่นบ่ละพอ
พี่
บ่ปีนจะกินได้บ่
ไป
พอมึงบ่ปิ่นไปจำกูกินมัน
อื้อ ผมบำลำแล้ว อืม
พายอ่ะไม่อย่าป้า
ใช่ป่ะน้อง
ไม่ได้นะ
ไปลุยเอากินข้าวก่อนโอ้ยเจียวถึงวะ ใช่ไหม จำมึงไงจุยี่เจียวปลาแดกเคยกินบ่นั่น เออติดใจพี่เมื่อยดิ <laughs> กินข้าวแรงก่อนครับ ไปเจอกันคลิปหน้าใช่ไหมไม่ดู เอา กินแซ่บไรเป็นยังสั่นละ ไปละ
เอาแต่